ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินาวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online สี่ ครับผมกับกิจกรรมใหม่ครับผม Iconic ชุด <laughs> ลูกยิงพิชิตตำนานครับเย็ดเคแล้วใครเนี่ยอันนี้คือโรนัลดินโญ่ปะใช่ไหมโรนัลดินโญ่ครับจะมายิงนะแล้วก็เอ่อกิจกรรมก็รูปแบบคล้ายๆเดิมเนาะก็เป็นการเอ่อแลกแลกเอ่อ เอฟ ซี มาได้เหรียญเอาเหรียญมากดของรางวัลข้างในมีโอกาสได้ bonus point ใช่ไหมแล้วเราก็สะสม bonus point มาแลกตรงนี้อุ้ยทำไมมันเป็นหมื่นเลยวะแสดงว่ามันน่าจะได้แบบทีละเยอะปะน่าจะได้ทีละหลายโบนัสปะแล้วก็เอ่อมีโอกาสได้ตั๋วไอคอนเอาไปแลกไอคอนเพียวๆเลยตรงนี้อีกต่อหนึ่งครับแล้วก็สามารถสะสมเหรียญจากการแลกตรงนี้มาเอ่อมารับของรางวัลในส่วนนี้ได้นะครับผมก็คล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมรูปแบบไม่น่าจะเข้าใจยากครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ครั้งนี้นะเอ่อเล่นเท่าไหร่ดีวะ <laughs> เล่นเท่าไหร่ดีวะเอ่อเดี๋ยวขอดูของรางวัลนี้ก่อนบวกห้าใช่ไหม บี โอ อี บวกห้า เอ่อ เอ่อเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันแลกไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวดูดูเอ่อดูดวงดูอะไรก่อนครับว่าสุดท้ายจะรอดไม่รอดอะไรยังไงเดี๋ยวแลกมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวสตาร์ทที่ สองพัน ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยวจะลดยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับมา เดี๋ยว สองพัน ก่อนมา สองพัน บาทกันครับมาไป ต้อง save หน่อยเพราะคราวที่แล้วกิจกรรมล่าสุดผมจับไปหมื่นห้าครับน้ำตาจะเช็ดหัวเข่า <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเริ่มที่ สองพัน ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยวจะลดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับไป สองร้อยเหรียญ โอ้โหสองร้อยเหรียญนี้กูกดสองร้อยก็ทีเดียวก็หมดเลยดิ ใช่ไหมอย่างนี้ผมกดสองร้อยทีเดียวก็หมดเลยดิครับ <laughs> หมดดิ หมดไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะอ๋อมันมีแบบร้อยร้อยเหรียญกับสองร้อยใช่ไหม โอเค เออ ไปแลกเพิ่มมาอีกพัน <laughs> ไปแลกเพิ่มมาอีกพันหนึ่งเดี๋ยวเลยกดเดี๋ยวกดสองพันทีหนึ่งแล้วกดหนึ่งพันเอ่อเดี๋ยวกดเอ่อเดี๋ยวกดเอ่อสองพันบาททีหนึ่งแล้วก็หนึ่งพันบาททีหนึ่งโอเคกูแลกเพิ่มมาอีกพันหนึ่งโอเค ไป หงุดหงิดว่ะ <laughs> ไปโอเคตังกูหายไปแล้วครับ สามพัน บาทครับมา เอามา โอเคมาครับเดี๋ยวเริ่มกันที่เอ่อไอ้เจ้าสองร้อยเหรียญก่อนเลยครับ กดทีเดียวหมดตูนเลยหมดตูนเลยไอคอนมาหมดตูนเลย ไปหมดตูนเลยไอคอน Yeah yeah หมดตุเลยคือหมดตุเลย yeah โอเคครับโอเคครับโอเค โอเค รางวัลแจ็คพอตแตกออกโอเคกูโอเคแล้ว <laughs> กูโอเคแล้วแล้วก็ได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ point ใช่ไหมผมอยากได้อ่าตำนานลิเวอร์พูล brand ambassador บวกสามเนี่ยเพราะเห็นว่าเป็นของใหม่ครับเออผมว่า อันอื่นน่าจะน่าจะมีราคากว่าหรือเปล่าแต่ว่านี้มันของใหม่เนาะเราก็ลองลองสักเดี๋ยวเราลองสักทีนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับลองสักทีนึงแล้วกันสำหรับของใหม่นะโอเค เออ เหลืออีกร้อยเหรียญครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเหรียญก็ เอ่อ กดไปเลยหนึ่งร้อยครั้งทีเดียวไปเลยไปไอคอนมาอีกซองไปไอคอนอีกซองไป ไป โอ้ยเฮ้ยดีสุด ห้าร้อย เอ็ม ไอสัตว์แตกเหมือนกัน <laughs> แตกครับรอบนี้แตกครับดีสุด ห้าร้อย เอ็ม แตกครับโอเคเหรียญกูหมดละ <laughs> โอเค โอเคเออแต่แต่เราก็ได้ตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก ใช่ไหมเดี๋ยวผมแลก เอ่อลิเวอร์พูล brand ambassador บวกสามแล้วกันครับแล้วก็ตั๋วไอคอนสามตั๋วนะเราต้องการสิบตั๋วโอ้โหหนทางอีกยาวไกลเลยครับแต่เอาลิเวอร์พูล brand ambassador มาก่อนครับไป ซองใหม่มา ซองใหม่ครับยังไงต้องลองเล่นดูอยู่แล้วครับโอเค โอเคเอา แล้วทำไมมันยังเหลือ หมื่นหกพัน อยู่วะ มันนับแต้มยังไงวะเนี่ยเออช่างแม่งเลยครับอันนี้เรามีสามอันใช่ไหมแล้วก็มารับตรงนี้ของรางวัล ผู้จัดการโอเคของรางวัลผู้จัดการรับมารับมาให้หมดรับมา รับมา รับมา โอเคครับน่าจะเคลียร์แล้วในส่วนของตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราไป เปิดของรางวัลกันครับเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลกันครับผมไป
A few moments later.
เอาใหม่ฮัลโหลครับเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าจะไปเปิดแพ็คนักเตะกันแล้วเปลี่ยนใจแล้วครับเดี๋ยวขอกดอีกสัก หนึ่งร้อยเหรียญแล้วกันเพราะว่าผมจะเอาเอ่อ บี โอ อี บวกห้าด้วยครับ <laughs> ขออีกทีแล้วกันไอสัตว์เอ้ยขออภัยครับ วกกลับมาก่อนวกกลับมาก่อนครับยืนยันโอเคไปจะเอา บี โอ อี บวกห้าครับเพิ่งเห็นครับเมื่อกี้ครับแวบๆเพิ่งเห็นครับโอเคเอ่อหนึ่งร้อยเหรียญ หรือยี่สิบเหรียญทีละสิบครั้งหนึ่งร้อยเหรียญแม่งไปเลยครับ ไปหนึ่งร้อยเหรียญแม่งไปเลยไปขอไอคอนอีกทีนึงไปเออ ไม่ได้ว่ะโอ้โหเฮียนี้ไม่มี ห้าร้อย เอ็ม โอ้โหนี้แตกครับ อันนี้ค่อนข้างแตกเลยครับ แตก แตกครับแตกครับ แตกครับโอเค ไอ้เหี้ยแต่เราได้อันนี้มาครับไปโอเคอันนี้ เจ็ดร้อย เอ็ม กับ บี โอ อี บวกห้าครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิดครับคราวนี้ไปเปิดจริงๆแล้วครับ <laughs> โอเคครับเงินอย่างเดียวเพียวๆเลยเราได้มา หนึ่งหมื่น เอ็ม นะเอ๊ะมัน สี่พัน เราเติมไป สี่พัน ได้มา หนึ่งหมื่น เอ็ม ก็ถือว่าไม่แย่นะใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยแล้วก็ได้ซองมาพอสมควรเลยครับมีซองมาเพียบเลยแล้วก็มีลิเวอร์พูล ambassador แล้วเราได้ไอคอนมาด้วยพิเศษตรงนี้แล้วก็ บี โอ อี บวกห้าแล้วก็ เอ็ม จี ดัฟบวกห้าครับผมดัฟห้าสิบบวกห้าครับก็ เอาเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวเริ่มจากเอ่ออันนี้ก่อนแล้วกันแปดสิบบวกเหรอโอ้ยเหี้ยแปดสิบบวกเอามามามาแปดสิบบวกครับมันบวกหนึ่งถึงบวกห้าเผื่อได้แจ็คพอตครับไป แปดสิบบวกลุ้นยากว่ะ <laughs> แต่เผื่อได้แจ็คพอตไป โอเควิ่งมา บี โอ อี ด้วยครับ เบอร์สิบแปดเวลส์เหรอไข่วันนี้เดนเนียลเจมส์ปะบวกสี่ปะโถอุ้ยพันสี่ร้อยล้านเลยเหรอ ฮะ หาไม่มันแพงจังวะ ราคามันบั๊กหรือเปล่า ราคามันบั๊กอีกใช่ไหมเหมือนตอนลูดิเกอร์ปะ เหี้ยพันสี่ร้อยล้านเลยเหรอ หรือมันราคาจริง โอเค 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 ต่อ ต่อต่อโอเคมานี่ครับผม ดาบยี่สิบ multi-class เก้าสิบบวกสองถึงบวกสี่โอ้โหอันนี้กากว่ะข้ามไปเลยครับอันนี้กากไม่เอาเปลี่ยนใจแล้ว อันนี้กากอ่าอันนี้แล้วกัน อันนี้มันมี บี โอ อี แอล เอช สิบเก้าแล้วก็ฮอตครับบวกสองถึงบวกสี่ สี่ชิ้นครับไปอันนี้ดีอันเมื่อกี้แม่งกากเกินนี่ ไป โอเคชุดแดงแรงฤทธิ์มาโทมัสมุลเลอร์ครับชื่อหลามาเลยครับ ยู ซี แอล ว่าบวกสี่มา โอเคบวกสี่ใช้ได้อยู่สามร้อยสี่ล้านครับผมโทมัสมุลเลอร์ครับ โอเคสี่ชิ้นไป แอล เอช ว่ะถุงเท้าข้อสั้นเบอร์เก้าเสื้อฟิตฟิตอาร์เจนตินากุนนาเกโร่ครับบวกสี่ไป บวกสี่โอเคหนึ่งร้อยหนึ่งครับผม stat สามร้อยสี่สิบสี่ล้านโอเคใช้ได้ครับผม ใช้ได้เลยครับถัดมาที่อันนี้เดียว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 ผมข้ามไปแล้วกัน อ่าอันนี้แล้วกันครับแปดสิบห้าบวก เอ่อบวกหนึ่งถึงบวกห้าครับแปดสิบห้าครับ ไปเปิดเลยครับไป แปดสิบห้าบวก multi-class ครับขอบวกห้าหน่อยเร็ว โอเคปีฮอต อ่า ฝรั่งเศส ไข่วะเนี่ย <laughs> โอ้ดูกูเล่ ข้ามเลยครับ มี มีติ่งมาหนึ่งชิ้นไป skip เลยไปลงมักโนลี่ครับไป เอ่อถัดมาที่อันนี้บวกสามถึงบวกห้า multi-class แปดสิบห้าครับ ไม่มี ที เอส ใช่ไหมอันนี้น่าจะไม่มี ที เอส นะเปิดเลยครับไปเก้าชิ้นไป อ่ะเฮียช่องเต็มแป๊บหนึ่งครับ <laughs> มาครับมาลุยต่อกันครับมา อันนี้นะเมื่อกี้เราค้างมาที่นี้สิบเอ็ดคลาสครับไม่มี ที เอส นะ โอเคครับเก้าซองครับบวกสามถึงบวกห้าขอบวกห้าไอ้คลาสสีส้มๆนี่ลืมชื่อคลาสมาแล้ว <laughs> ไป ขอคลาสสีส้มๆนี่หน่อย โอ้โหเชลซีถุงเท้าข้อยาวมาเลยว่ะอับบาฮัมมะเนี่ยใช่ไหม ซี บี โตโมริเหรอ สองร้อยสามสิบสี่ล้านมีราคาอยู่นะ พอได้ครับพอได้ครับ พอได้พอได้ พอได้ครับ เอ่อถัดต่อมาครับผม บวกสองถึงบวกสี่ เอ่อเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันครับ บวกสองถึงบวกสี่ครับ บี โอ อี แอล เอช โอเคบวกสองถึงบวกสี่ครับไป เปิดเลยครับ บี โอ อี มา เฮ้ย จี เค โปรตุเกสลุยพาทิซิโอเหรอ ร้อยยี่สิบสี่ล้านข้ามไป มาครับ multi-class ครับ รวมเอ่อ บี เอ็ม จี เก้าสิบ บวกก็บวกสามถึงบวกห้าไป ขอบวกห้าแล้วกันไป แจ็คพอตหน่อย มีแจ็คพอตเปล่า โอเค แอล เอช ได้อยู่ เบอร์สิบสามโหเยอรมันโทมัสมูลเลอร์ใช่ไหม บวกห้าปะเฮ้ย บวกห้าโอเค สองพันสองร้อย ล้านครับผม โอเค โอเค เยี่ยโอ้โห อีกที่เหลือ สองร้อย ล้าน โอเค แต่ตัวนี้ สองพันสองร้อย ล้านครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมยอดเลยครับ เยี่ยมยอดเลยครับผม เยี่ยมยอดเลยครับ มา มาต่อกันที่ เอ่อ อี เก้าสาม อันนี้ เอ็ม โอ จี นั่นโอเค เอ่อ บวกห้าเหรอ multi-class แปดห้าบวกบวกห้าเหรอ เอ่อ เอามาเลยป่ะ multi-class ครับ แปดห้าบวกบวกห้าครับแปดห้าบวกเองอะไป เปิดแม่งเลยไป บี โอ อี มา Come on โอ้โหเหี้ย ที ซี เลยเหรอ ฝรั่งเศสวารานเลยเหรอ ที ซี เลยครับ โอเคครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดล้านครับ เก็บไปสัตว์ <laughs> โอ้โห ที ซี มาเลยจ้า โอเค อ่าลิเวอร์พูลเก็บไว้ก่อน อันนี้มันมีอย่างละใบใช่ไหม เดี๋ยวเราเอา เอ่อ multi-class อันนี้บวกสามถึงบวกห้านี้บวกห้าโอเคมาเจ้านี่ก่อนมาสี่คลาสเก้าสิบบวก multi-class ไป บวกสามถึงบวกห้าครับ โอเค เนมาร์ปะโอ้โหเบอร์สองทีอาโกซิลบา ยู ซี แอล เฮ้ยแพงปะมันยังติดไลฟ์อยู่ปะอู้บวกสี่โอเคหนึ่งพันสามสิบล้านครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ วันนี้หลักพันล้านก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ครับ เอ่อ ถัดมาต่อกันที่ เอ่อ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เก้าสิบบวกโอ้โห multi-class สิบเอ็ดตัวไปบวกหนึ่งถึงบวกห้าด้วยลุ้นยากชิบหายครับลงมาได้ไงเนี่ย นั่นไงปีฮอตมาเลยจ้า เบอร์เก้าอังกฤษ เอส ที ใครโอ้โห ทอยดีนี่ครับ <laughs> อันนี้ multi-class เก้าสิบบวกบวกห้า บี โอ อี ไป มาบวกห้าการันตีบวกห้าไปโอเค บี โอ อี ด้วยครับ โปรตุเกส ซี เอ็ม โอ้รูเบนเนเบส <laughs> กูถูสมือแทบไหมเปิดได้รูเบนเนเบส เอ่อ เจ้านี้ครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคลาสครับบวกห้าไป แจ็คพอตหน่อยดิเร็วแจ็คพอตหน่อยแจ็คพอตหน่อย โอ้ปีฮอตอดแล้วล่ะแจ็คพอตกูเบอร์เก้าฝรั่งเศส ลากาเซตปะ ลากาเซตโอเคไม่แย่ครับ <laughs> ดีกว่าหลายตัวครับมา <laughs> กูเริ่มหวังน้อยลงเรื่อยๆแล้ว อ่ะมา มา เอ็ม จี ไปบวกห้า เอ็ม จี บี โอ อี บวกห้าแล้วอีหนู โอเค แอล เอช ก็ได้ เฮ้ย ฮอลแลนด์ไร้กาดครับแฟงไร้กาดครับ บวกห้าครับพันห้าร้อยยี่สิบล้านได้อยู่ได้อยู่หลักพันล้านเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ดีอยู่นะวันนี้โดยรวมครับกูกลัวมันจะมาแป๊กไอคอนนี่ดิ <laughs> ห้าสิบดาบวกห้าโอเคเดี๋ยวเราเอาเอ่อ ลิเวอร์พูล brand ambassador ก่อนแล้วกันครับ เอ่อมันมี ถ้าผมจำไม่ผิดเจอหลาดใช่ไหมคาแรคเกอร์เจอหลาดคาแรคเกอร์ดาวกริชจอห์นบานอะไรพวกนี้ เอ่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ เท่าที่เท่าที่นึกออกครับบวกสามเหรอขอเจอหลาดแล้วกันเจอหลาดน่าจะแพงสุดครับเจอหลาดดาวกริชอะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าจะแพงอยู่ครับ มามาคิงเคนนี่มาสตีวีจีแล้วกันมาโอเคครับ You will never walk alone pack ครับ จัดไปครับไป เออ You will never walk alone pack คาแรคเกอร์ไอ้ครับ เฮ้ยไม่ใช่ เอส ที Owen เหรอฟาวเลอร์ล็อบบี้ฟาวเลอร์ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้าน ล็อบบี้ฟาวเลอร์เหรอ อืมก็น่าจะกลางๆนะน่าจะกลางๆครับ คือคิดว่าดีกว่าคาแรคเกอร์แน่ๆโอเคได้อยู่นะล็อบบี้ฟาวเลอร์ครับล็อบบี้ฟาวเลอร์ ถัดมาครับถัดมาที่อ่า เอ็ม จี นั่น เอ็ม จี คัดห้าสิบบวกห้าครับ บี โอ อี น่าจะแพงกว่าป่ะอันนี้มีดิเอโก้คอสตาใช่ไหมที่แพงครับ บวกห้า สามหมื่นล้านโอเคไม่ได้หรอก <laughs> น่าจะได้หลักประมาณพันล้านอะไรอย่างเงี้ยตาม step แล้วครับ มา มา เปิดหนึ่งชิ้นครับผมมา เอ็ม จี ห้าสิบบวกห้าครับก็ไม่หวังเยอะครับขอหมื่นล้านครับ <laughs> ไป เร็วๆอีหนู โอ้โหเบอร์สี่เลยเหรออังกฤษ โอ้โห ซี เอ็ม ใครวะเนี่ย โหดิ้งวอเตอร์พันหกร้อยห้าสิบล้านกูว่าแล้วมันก็ออกประมาณนี้ <laughs> ออกดิ้งวอเตอร์เฉยเลยโอ้ยหนอ แตก <laughs> บ้า บี โอ อี ครับ บี โอ อี ครับ บี โอ อี วานไดโรนัลโดใช่ไหม อืม โหราคาถูกกว่าอีกเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย เหลือหมื่นล้านครับโรนดงโรนโดครับฟันดงฟันไดครับ บี โอ อี ครับไปมา เอาครับไป บี โอ อี บวกห้าครับไปโรนโดวันไดครับ Come on เบอร์สามไม่ใช่แล้วโอ้โหออสเตรียเลยเหรอโอ้โหแตกใครเนี่ยหินเทเลเกอร์เหรอดราโกวิดโอ้โหหนักเลยหนักเลยกู <laughs> สองซองนี้หนักเลยกู หนักเลยครับ โอเคครับสุดท้ายครับไอคอนครับ ต้องมาแล้วแหละครับซองนี้ครับ <laughs> ต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วขอ ห้าพัน เอ็ม ขึ้นครับ ขอน้อยนะขอ ห้าพัน เอ็ม ขึ้นครับไม่เอา จี เค นะไอคอนแพ็คไม่เอา จี เค ครับขอ ห้าพัน เอ็ม ขึ้นครับ มาครับโอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันถ้ายังไงถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยครับผมยังไงอย่างน้อยๆขอฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเป็นกำลังใจชั้นยอดเลยครับผมเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้นะไอคอนอีกแล้วครับหลังๆถือว่าเข้มเหมือนกันนะได้เปิดไอคอนรัวๆเลยกู <laughs> โอเคมาไอคอนแพ็คหนึ่งชิ้นครับ ต้องมากู้สถานการณ์แล้วล่ะพวก โรนัลดินโญ่ฮิวโก้ซานเชสดีดีดอกบาซินดินซีดานจัดไปครับผม Come on baby
Nope.
คลิปที่แล้วกูก็ได้เบียร์โหมนี่แหละ คลิปที่แล้วกูเปิดได้เบียร์โหมนี่แหละไอ้สัส โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมยังไงก็ กิจกรรมนี้ดวงไม่ค่อยมาว่ะสงสัยต้องเก็บไว้กิจกรรมหน้าครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสดเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม